พี่ๆถามเจว่าผ้าเบรกอัลติสสิบเจ็ดนะคะ ปี สิบเจ็ด ใช้กับอัลติสปี สิบเก้า ได้หรือเปล่า เจจะบอกว่าใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าผ้าเบรกอัลติสสิบเก้านะคะ เขาจะเป็นผ้าเบรกตัวใหม่เลยนะคะ เป็นของเขาเองเลยนะคะ สิบเก้า ก็คือผ้าเบรกอัลติสสิบเก้า ยี่สิบ ใช้กันได้นะคะ เนื้อผ้าของเขาอันนี้ของเราจะเป็น ADVICS นะคะ เนื้อผ้าของเขาก็จะเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพี่ๆนะคะ ผ้าเบรกอัลติสสิบเก้านะคะ ของเรามียี่ห้อ ADVICS แล้วนะคะ เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย พี่ๆจะได้ในเรื่องของ ผ้าเบรกนิ่มนะคะ ไม่กินจานนะคะ ไม่เสียงดังนะคะ ระยะการใช้งานยาวนาน แล้วก็คุ้มราคาด้วยนะคะ เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ๊ให้พี่ๆดูเนื้องานอีกทีหนึ่งนะคะ เนื้อผ้าเบรก เนื้อผ้าเบรกของเขาจะไม่มีใยหินเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มาจัดเต็มด้วยนะคะ มีแผ่นรองผ้าเบรกให้ด้วย ทั้งผ้าเบรกหน้าทั้งผ้าเบรกหลังเลยนะคะ จะมีแผ่นรองผ้าเบรกให้ด้วยนะคะ อ่ะ เนื้อผ้าเบรกก็จะเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะให้พี่ๆดู ที่มากไปกว่านั้นก็คือจะมีแถมกิฟตัวน้อยๆให้พี่ๆด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ผ้าเบรกอัลติสของ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะคะ เรามียี่ห้อ ADVICS จ้า